วิชาการน่ารู้ที่คุณครูไม่เคยสอน หรือสอนแต่เราอาจจะเผลอหลับไปก่อน พบกันในวิชาการไม่ชวนง่วงค่ะ อยู่กับกวางค่ะ
และผมเก้งครับ
วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องใหญ่เลยนะคะเอ่อเรื่องระดับโลกเลย จีน ทอเรียม แล้วก็อนาคตพลังงาน
ใช่ครับ
ฟังดูอาจจะซับซ้อนนิดนึง แต่เดี๋ยวเราย่อยให้ฟังกันค่ะ
ครับผม หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยก็คือเทคโนโลยีเอ่อที่เรียกว่าเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทอเรียมแบบเกลือหลอมเหลวนะครับ หรือ MSR
MSR ใช่ครับ Molten Salt Reactor ซึ่งทางจีนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า ที เอ็ม เอส อาร์
อ๋อ ที เอ็ม เอส อาร์
ล่าสุดนี้มีข่าวใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เมื่อตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่เอง จีนเขาประกาศความสำเร็จครั้งสำคัญเลย คือเขาเติมเชื้อเพลิงให้เครื่องปฏิกรณ์ ที เอ็ม เอส อาร์ ตัวต้นแบบได้
ค่ะ
ที่ทะเลทรายโกบีขนาด สอง เมกะวัตต์ โดยที่ไม่ต้องดับเครื่องปฏิกรณ์เลย
โห ไม่ต้องดับเครื่องทำได้ครั้งแรกของโลกเลย
ครั้งแรกของโลกเลยครับ อันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย มันเป็นการเอ่อฟื้นงานวิจัยเก่าที่อเมริกาเคยทำไว้
อ้าวเหรอคะ
ครับ ที่ Oak Ridge National Lab ตั้งแต่ยุค หกสิบ นู่นเลย แล้วเขาก็หยุดไป
แล้วจีนก็เอามาทำต่อ
จีนเอามาศึกษาต่อยอดเลยครับ นักวิทย์จีนเขาก็ยอมรับนะว่าแบบเออศึกษาจากเอกสารเก่าแล้วก็พัฒนาเพิ่ม แสดงว่าเขามองไกลมาก มีแผนจะขยายเป็น สิบ เมกะวัตต์ในปี สองพันสามสิบ แล้วก็ ร้อย เมกะวัตต์หลังจากนั้นไปอีก
วางแผนยาวเลยนะคะ แล้วทำไมต้องเป็นทอเรียมล่ะคะ มันมีอะไรดีกว่ายูเรเนียมที่เราคุ้นๆกัน
อ๋อ ข้อแรกเลยครับ คือเรื่องปริมาณ คือทอเรียมเนี่ยมันมีเยอะกว่ายูเรเนียมในธรรมชาติประมาณ สามถึงสี่ เท่าเลยนะครับ
ขนาดนั้นเลย
ครับ เฉพาะแหล่งเดียวในจีนที่ Bayan Obo เขาประเมินว่าอาจจะพอให้จีนใช้ได้เอ่อเป็นหมื่นๆปี อาจจะถึง หกหมื่น ปี
หกหมื่นปีโห
แล้วศักยภาพพลังงานก็สูงมาก ทอเรียมแค่ตันเดียวเนี่ยให้พลังงานเท่ากับยูเรเนียมตั้ง สองร้อย ตัน หรือถ่านหินนี่เอ่อสามจุดห้า ล้านตันเลย
ตัวเลขมหาศาลจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะคะ อันนี้น่าจะเป็นห่วงกันเยอะ
อันนี้เป็นจุดเด่นสำคัญของ MSR เลยครับ คือมันทำงานที่ความดันบรรยากาศปกติ
อ๋อ ไม่เหมือนเตาปฏิกรณ์ทั่วไป
ใช่ครับ พวกนั้นใช้แรงดันสูง อันนี้ความเสี่ยงเรื่องระเบิดก็น้อยลงเยอะ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยแบบเอ่อ passive safety
Passive safety
ครับ เขาเรียกว่าปลั๊กเกลือแช่แข็ง หรือ freeze plug อยู่ข้างล่าง ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินแบบไฟดับหรือมันร้อนเกินไปเนี่ย ปลั๊กนี้มันจะละลายเองเลย
ละลายเอง
ครับ แล้วเกลือหลอมเหลวที่เป็นเชื้อเพลิงก็จะไหลลงไปในถังนิรภัยข้างล่าง ปฏิกิริยามันก็หยุดเอง ลดความเสี่ยงเรื่องเตาหลอมละลายไปได้เยอะมาก
อืมฟังดูฉลาดมากค่ะ เป็นระบบป้องกันตัวเองเลย แล้วเรื่องกากกัมมันตรังสีล่ะคะ ลดลงด้วยไหม
ลดลงครับ แล้วก็ เอ่อส่วนใหญ่มีครึ่งชีวิตสั้นลงด้วยนะ อยู่ที่ประมาณ สามร้อย ปี
สามร้อย ปี
ใช่ครับ เทียบกับของยูเรเนียมแบบเดิมๆ ที่อาจจะเป็นหมื่นปีเลย
โห ต่างกันเยอะมากจริง ๆ ค่ะ อืม แต่ถึงจะมีข้อดีเยอะแยะขนาดนี้ก็น่าจะยังมีความท้าทายอยู่ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับยังมีอยู่ อย่างแรกเลยคือเรื่องการป้องกันการแพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์
ค่ะ
คือถึงแม้ทอเรียมเนี่ยมันจะผลิตพลูโตเนียมน้อยกว่า แล้วก็ ยู สองสามสาม ที่ได้มามันมักจะปนเปื้อน ยู สองสามสอง ที่ปล่อยแกมมาสูง จัดการยากเอาไปทำอาวุธยากก็จริง แต่ว่าในทางทฤษฎีแล้วเนี่ย
อืม
ยู สองสามสาม มันก็ยังเป็นวัสดุฟิสไซล์ที่ทำอาวุธได้อยู่ดี คือความเสี่ยงมันไม่ใช่ศูนย์ซะทีเดียว
อ๋อ เข้าใจค่ะ ก็ยังต้องระวังอยู่ดี แล้วทางเทคนิคล่ะคะ มีอะไรยากๆอีกไหม
ก็มีครับเรื่องวัสดุเลย คือเกลือหลอมเหลวมันร้อนแล้วก็กัดกร่อนสูงมาก วัสดุที่ใช้ทำเครื่องปฏิกรณ์เนี่ยต้องทนทานเป็นพิเศษ อย่างโลหะผสมฮัสตาลอย N
ค่ะ
แล้วก็ความซับซ้อนตอนเดินเครื่องอีก มันต้องมีเชื้อเพลิงตั้งต้น แล้วก็ต้องมีกระบวนการทางเคมีแบบว่าแยกกากแยกผลิตภัณฑ์ออกมาเรื่อยๆ ขณะที่เครื่องทำงานอยู่
ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ยังไม่รวมเรื่องต้นทุนวิจัยเริ่มแรกที่สูง หรือการสกัดทอเรียมจากแร่ที่ตอนนี้ก็ยังเอ่อไม่ค่อยคุ้มทุนเท่าไหร่ แต่ก็คาดว่าน่าจะถูกลงถ้ามีความต้องการเยอะขึ้น
ค่ะ ขออนุญาตแทรกนิดนึงนะคะ คุณผู้ฟัง ถ้าเกิดว่าชื่นชอบรายการของเราที่พยายามย่อยเรื่องวิชาการยากๆให้ฟังง่ายแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe หรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆฟังเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผม กลับมาที่ภาพใหญ่กันต่อ เรื่องความสำคัญเชิงกลยุทธ์ของเรื่องนี้ต่อจีน
ใช่เลยค่ะ ประเด็นแรกที่เห็นชัดๆเลยก็คือเรื่องเป้าหมายลดคาร์บอนของจีนใช่ไหมคะ ที่ตั้งเป้าเป็นกลางทางคาร์บอนปี สองพันหกสิบ
ครับ
ที MSR นี่ก็เป็นพลังงานสะอาดที่ให้ไฟได้เสถียรไม่มีก๊าซเรือนกระจก ก็มาช่วยตรงนี้ได้เยอะ อีกเรื่องก็คือความมั่นคงทางพลังงาน
อืม อันนี้สำคัญ
เพราะจีนมีทอเรียมเยอะในประเทศ ก็ลดการพึ่งพานำเข้าเชื้อเพลิงอย่างน้ำมันที่นำเข้าตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แน่
ใช่ครับ และถ้ามองในระดับโลกเนี่ย ความก้าวหน้าของจีนครั้งนี้ อาจจะเปลี่ยนเอ่อภูมิทัศน์พลังงานโลกไปเลยก็ได้นะ
ขนาดนั้นเลย
ครับ คือท้าทายผู้นำเดิมอย่างสหรัฐ แล้วก็อาจจะเป็นทางเลือกใหม่ ให้ประเทศกำลังพัฒนา หรือกลุ่ม Global South ที่จีนอาจจะส่งออกเทคโนโลยีนี้ผ่าน Belt and Road ต่อไป
อ๋อ
มีคนเคยพูดไว้น่าสนใจครับว่า เราทำสงครามแย่งน้ำมัน แย่งเชื้อเพลิงฟอสซิลกันมานาน แต่โทเรียมเนี่ยมันอยู่ใต้เท้าเรานี่เอง
โห ฟังแล้วเปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ
ครับ มันสะท้อนศักยภาพการเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจโลกได้เลย
แล้วนอกจากโทเรียมจีนเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นี้ใช่ไหมคะ เห็นว่ามีเทคโนโลยีนิวเคลียร์อื่น ๆ อีก
ถูกต้องครับ จีนนี่นำหน้าเรื่องเครื่องปฏิกรณ์ Gen โฟร์อื่น ๆ ด้วยนะ อย่าง เอส ที อาร์ พี เอ็ม นี่ เป็นเตาปฏิกรณ์แบบใช้ก๊าซอุณหภูมิสูง ระบายความร้อน จีนก็ใช้งานเชิงพาณิชย์เป็นเจ้าแรกของโลกไปแล้ว
ค่ะ
หรือแบบ เอส เอฟ อาร์ ที่ใช้โซเดียมเหลวก็กำลังพัฒนาอยู่ แล้วก็มีเรื่องเชื้อเพลิงชนิดใหม่ HALU
HALU
ครับ High Assay Low Enriched Uranium คือยูเรเนียมที่เสริมสมรรถนะสูงกว่าปกติหน่อย แต่ไม่ถึงขั้นทำอาวุธ ซึ่งจำเป็นกับเตาปฏิกรณ์รุ่นใหม่ๆหลายแบบเลย ตอนนี้เหมือนทางสหรัฐเองก็กำลังติดปัญหาเรื่องการผลิตเชื้อเพลิงตัวนี้อยู่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วที่เคยได้ยินบ่อยๆ เรื่องพลังงานฟิวชั่นล่ะคะ อันนั้นไปถึงไหนแล้ว
อ๋อ ฟิวชั่นอย่างโครง ไอ จี อาร์ ที่ที่ยุโรปอันนั้นยังเอ่อยังเป็นเรื่องของอนาคตอีกไกลครับ
ไกลเลย
ครับ ยังอยู่ในขั้นทดลองทางวิทยาศาสตร์อยู่เลย ยังห่างจากการใช้งานเชิงพาณิชย์อีกเยอะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ทีนี้มีประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนิดหนึ่งครับ คือการที่จีนเนี่ยสามารถหยิบเอางานวิจัยเก่า ที่ตะวันตกเคยทำแล้วก็ทิ้งไป เอามาปัดฝุ่น ศึกษาต่อยอด ลงทุนต่อเนื่อง จนมันใกล้จะเป็นจริงเชิงพาณิชย์ได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับ แบบว่านวัตกรรมโลกตอนนี้ หรือว่านี่จะเป็นสัญญาณว่าขั้วอำนาจทางเทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนไปแล้ว ที่มันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยแค่ว่าใครคิดก่อน แต่ขับเคลื่อนด้วยการวางแผนระยะยาว การลงทุนที่มุ่งมั่น หรือแม้แต่เอ่อเจตนำจงทางการเมืองมากกว่ากลไกตลาดแบบเดิมๆหรือเปล่า
อืม น่าคิดมากเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณน่าจะไม่ง่วงแล้วแหละ
ถ้าไม่ง่วงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนที่อาจจะยังง่วงๆฟังด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ตอนหน้าเราจะพาไปเจาะลึกเรื่องอะไรต่อ บอกเลยว่าเดาไม่ถูกแน่นอนค่ะ
หรือถ้าอยากรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกพวกเรามาได้เลยนะครับ เราอ่านทุกอันจริง ๆ
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า กับรายการ วิชาการ
ไม่ชวนง่วง
ไม่ชวนง่วง